ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปจะนำความ เชื่อมั่น กับประเทศไทยกลับคืนในหมู่คนไทยก่อน
ทักษิณอยากแสดงออกผ่านสื่อ อยากให้มันดูยิ่งใหญ่ เนชั่นได้ค่าจัดมีคนซื้อโต๊ะในราคาแพง ธุรกิจสัมปทานผูกขาดเขาก็ต้องมาพูดตรงๆ ถ้าเขาไม่มาเขาก็เสียประโยชน์ถูกไหมงานนั้นนี้จึงเกิดขึ้นได้ ผมจึงไม่แปลกใจไง ถ้าเจ้าสัวบางคนถึงจะต้องก้มกราบคุณทักษิณคุณจะเข้าใจผิด ถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัวเขาก็ไม่ไหว ถ้าจัดอุ๊งอิ๊งมาพูด จะมีคนมาขนาดนี้ไหม ผมคิดว่างานที่คุณทักษิณพูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์ ของประเทศไทย มันเป็นงานที่ลงตัวในแง่ ผลประโยชน์ลงตัวกันหมด คุณทักษิณเป็นคนที่ อยากอยู่แล้ว ฉันต้องใหญ่ ฉันต้องโต บ้าใหญ่บ้าโต เมื่อกลับเข้ามา โอ้เสียชื่อเยอะนะ ที่จะต้องเข้าไปในคุก ถึงแม้ไม่ได้เข้าคุกจริง ไปอยู่โรงพยาบาลคนก็พูดกัน เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็จะต้อง แสดงอะไรบางอย่าง คุณทักษิณได้จากการที่จะต้องแสดง ถามว่าเนชั่นได้อะไร เนชั่นได้เงินครับ พอคุณทักษิณจะแสดงแล้วตกลงปรงใจกับเนชั่นที่มีสื่อ ก็จะต้องขายโต๊ะ เพื่อที่จะ เป็น dinner talk แล้วขายโต๊ะคนละสองแสน บางโต๊ะถึงหนึ่งล้าน ก็มาถึงคนที่จะซื้อโต๊ะ เจ้าสัวก็ดี หรือนักธุรกิจใหญ่ๆประเภทผูกขาด สัมปทานทั้งหลาย มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเหล่านั้น โต๊ะละล้าน มันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม คุณต้องรู้ว่าลึกๆเนี่ย เขาเองก็กลัวก้าวไกล เพราะนโยบายของก้าวไกลเนี่ย ก็เป็นนโยบาย ที่แข่งกันกับเพื่อไทยและแข่งกันกับพรรคอื่น และเป็นนโยบายที่บอกว่าจะขจัดการผูกขาด คุณก็เห็นชัดเจนว่าเขาหยิบยกแต่ละเรื่องเป็นยังไง ถ้าผมเป็นเจ้าสัว ผมเป็นนักธุรกิจที่ผูกขาด ผมไว้ใจคุณทักษิณมากกว่า เพราะคุณทักษิณเป็นนักธุรกิจสัมปทานผูกขาดเหมือนผม หัวอกเดียวกัน และเมื่อคุณทักษิณแสดงความยิ่งใหญ่ ที่อยากที่จะมีตอนนี้ยังมีอำนาจอยู่ผ่านลูกสาวผ่านพรรคการเมือง ไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง ถามจริงๆถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณยินดีซื้อมาล้านหนึ่งไปให้เห็นหน้า ที่เห็นเนี่ยเฉพาะจำนวนหนึ่งนะ มันจะมีเจ้าสัวน้อยกว่านั้นอีก ราคาก็ลดหลั่นกันไปตั้งแต่ล้านหนึ่งไปถึงสองแสน ก็เขาก็ต้องมาในงานนี้ยิ่งกว่านั้น คนที่ทำสัมปทานผูกขาดทั้งหลายเนี่ย ในทางการเมืองแล้วมันแทงมาทุกตัวอยู่แล้ว อยู่เบื้องหลังทุกพรรคการเมืองอยู่แล้วใช่ไหม เขาพยายามที่จะอยู่เบื้องหลังทุกพรรคการเมือง เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครขึ้นมามีอำนาจเขาก็สามารถที่จะอยู่ข้างหลังได้ ช่วยปกป้องธุรกิจของเขาได้ เป็นผมผมก็ทำอย่างนั้นเพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็น มันเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน กับไอ้ไอ้โต๊ะละล้านเนี่ย <laughs> และจากการที่ผมต้องแต่งตัวไปนั่งเนี่ย มันจะอะไรกันนักหนา เพราะฉะนั้นคุณคุณจึงเห็นภาพ ถ้าเจ้าสัวบางคนถึงจะต้องก้ม กราบคุณทักษิณ ซึ่งมีคนไม่เข้าใจแต่ผมเข้าใจที่เขานอบน้อมกับคุณทักษิณ ถ้าไม่ใช่ทักษิณแต่เป็นคนอื่นที่ ประโยชน์มาลงตัวอย่างนี้เขาก็ยกมือไหว้เหมือนกัน ถ้าผมเป็นทักษิณผมผมก็จะไม่เหลิง ว่าโอ้โหนี่ขนาดเจ้าสัวใหญ่เขายังยกมือนอบน้อมกับเราขนาดนี้ แต่ถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัวเขาก็ไม่ไหว้ คุณจะเข้าใจผิด ผมคิดว่าสังคมกำลัง จับไตได้ ว่าเบื้องหลังทั้งหมดนี้เนี่ย ของการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ที่คุณทักษิณ เมื่อเขาจับไตได้เขาก็รู้ว่าสังคมก็อยากจะให้ทักษิณเปิดความคิดออกมาว่าคิดอะไรเมื่อสังคมสนใจและอยากจะรู้เนชั่นก็มีความสามารถในการที่จะจับความสนใจของประชาชนได้ แล้วก็หาสตังค์ได้ก็ทำไมถึงไม่จับ อ่ะคุณลองคิดดูถ้าจัดอุ๊งอิ๊งมาพูด จะมีคนมาขนาดนี้ไหม มันจะมีคนพูดกันมากขนาดนี้ไหม สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งไอ้ความสนใจของคนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพ่อ งั้นการที่เขาเอาพ่อมาถูกแล้ว ผมผมจึงจึงวิเคราะห์ว่างานนี้เขาเก่งมาก มันสมประโยชน์กันทุกฝ่าย ผมเชื่อบทบาทสื่อเนี่ย ต้องสัมภาษณ์ทักษิณ เพราะทักษิณ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพื่อไทย เราพูดกันถึงว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดว่า ไม่ให้ครอบงำ แต่คุณทักษิณก็บิดเล่นว่าไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง มันก็บอกอะไรชัดเจน คุณลองไปถามคนในประเทศไทยก็ได้ว่าคุณทักษิณ ไม่ได้มีอิทธิพลเหนือเพื่อไทยมีใครเชื่อบ้าง ไม่มีใครเชื่อหรอก มันชัดอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมว่าสื่อก็ทำถูกในการที่สัมภาษณ์คุณทักษิณ สื่อมีหน้าที่ แสดงความจริงให้ประชาชนได้รับรู้ เมื่อ คนเขารู้ว่าทักษิณเป็นผู้มีอิทธิพล แต่ว่าอิทธิพลนอกรัฐธรรมนูญก็ได้หรืออิทธิพลเหนือรัฐธรรมนูญก็ได้หรืออิทธิพลอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ต้องสัมภาษณ์เพราะประชาชนก็ควรจะรู้ว่าเขาคิดอะไร แต่ขณะเดียวกันสื่อก็ควรจะต้องสัมภาษณ์นายกตามนิตินัยด้วย ถ้าแถลงนโยบายจากรัฐสภาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันหมายความว่าตอนนั้นสมบูรณ์แล้วเพราะตั้งคณะรัฐมนตรีก็ตั้งแล้วแถลงก็แถลงแล้ว ตอนนั้นเนี่ยผมว่าสื่อก็ต้องทำหน้าที่ ที่จะสัมภาษณ์คุณแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊ง ให้ประชาชนได้เห็นความจริง ว่าความจริงแล้วเธอมี ไอ คิว มี อี คิว มี เอ็ม คิว มากน้อยแค่ไหน เพราะประเทศชาติอยู่ที่ลายเซ็นของของเธอ อยู่ที่การตัดสินใจของเธอในแต่ละนาทีที่ผ่านไป มันไม่ได้อยู่ที่พ่อ พ่อเนี่ยเป็นเพียงแค่กำหนดได้เพียงแค่กว้างๆสื่อเนี่ย จะต้องให้ประชาชนได้เห็นความจริงทุกด้าน จะต้องให้เห็นความจริงว่าจริงๆแล้ว นายกแพทองธาร มีความรู้ความสามารถมีความคิด ตื้นลึกหนาบางอย่างไร เพราะเป็นหน้าที่ของสื่อที่แสดงความจริง ถ้าผมเป็นสื่อ บางเรื่องผมจะสัมภาษณ์แพทองธารก่อน และตรวจสอบกับทักษิณ บางเรื่องจะถามทักษิณก่อนและตรวจสอบแพทองธารหรือบางเรื่องจะส่งคนไปสัมภาษณ์ในเวลาเดียวกันว่าเขาคิดกันอย่างไร มีคนใส่หน้ากากแล้วก็กระซิบ สื่อมวลชนก็ยังจับได้สมัยนี้เทคโนโลยีช่วยได้เยอะคุณเอาเอียพักเสียบเข้าไปในหูเอาผมปิดซะหน่อยต่อเข้าไปในสวยใส่ไปในหู แนะนำนิดหน่อยก็ก็ก็น่าจะช่วยได้